โรงเรียนอนุบาลลุมพุกวันครู 2503 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2463 มีชื่อว่า โรงเรียนลุมพุกวิทยารัตน์ และเมื่อปีพุทธศักราช 2503 โรงเรียนได้งบประมาณจากการบริจาคจากครูทั่วประเทศ เนื่องในวันครูแห่งชาติ เพื่อก่อสร้างเป็นโรงเรียนเป็นอนุสรณ์ของวันครู เป็นเงินจำนวน 150,000 บาท ซึ่งได้ก่อสร้างโรงเรียนใหม่แล้วเสร็จในปีถัดมา และกรมสามัญได้ขนานนามโรงเรียนนี้ใหม่ว่า โรงเรียนลุมพุกวันครู 2503 จนมาถึงปีพุทธศักราช 2543 ได้มีการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่อีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนอนุบาลลุมพุกวันครู 2503 ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2543 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 103 ปี ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลลุมพุกวันครู 2503 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บนพื้นที่ 27 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวา ณ ที่ตั้งหมู่ 2 ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ซึ่งนับตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงปัจจุบัน โรงเรียนแห่งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษาที่ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ และตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษามาแล้วทั้งสิ้น 20 คนได้แก่ 1. นายป้องสุวรรณนำ ตำแหน่งครูใหญ่ 2. นายอาจกวีกร ตำแหน่งครูใหญ่ 3. นายแชล่มนุวงศรี ตำแหน่งครูใหญ่ 4. นายผายพิรมพัก ตำแหน่งครูใหญ่ 5. นายฮองทองชมพู ตำแหน่งครูใหญ่ 6. นายกุคำสุทธิกุล ตำแหน่งครูใหญ่ 7. นายสุขคำมูล ตำแหน่งครูใหญ่ 8. นายภูลกาญจนพันธ์ ตำแหน่งครูใหญ่ 9. นายภูลศักดิ์ มุกสมบัติ ตำแหน่งครูใหญ่ 10. นายโงนขยันหา ตำแหน่งครูใหญ่ 11. นายขจร ขจรวิทย์ ตำแหน่งครูใหญ่ 12. นายณรงค์ ขจรวิทย์ ตำแหน่งครูใหญ่ 13. นายพิสิทธิ์ จีระวัฒนานนท์ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ 14. นายสานิตซื่อตรง ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ 15. นายวีรศักดิ์พร้อมโกมล ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ 16. นายสุพล กิจเกียรติ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา 17. นายสุมนรวมธรรม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา 18. ดร.คูณ วงศ์อนันต์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา 19. นายไพบูลย์โพไพร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และปัจจุบันมีนายวรศิลป์โคตรมนตรีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนางสาวมาลิลาแสงภักดี และนายปวรณัฐจันทร์สว่างดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 50 คน และมีนักเรียนในปีการศึกษาปัจจุบันจำนวน 883 คน และด้วยภารกิจและบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษาที่มุ่งการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมาย หลักการ แนวทาง ตามรูปแบบการจัดการศึกษา หลักสูตร และกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และเกิดการพัฒนาตนในทุกๆด้านอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับและมีชื่อเสียงอย่างกว้างขวาง อาทิเช่น เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1เป็นโรงเรียน1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน เป็นสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศ Best Practice การบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ โรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เป็นโรงเรียนที่ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนหรือสมศ.เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาหรือ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลระดับคุณภาพดีเยี่ยม เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับ 3 ดาว และรางวัลอื่นๆที่การันตีคุณภาพอีกมากมายที่เราได้ร่วมสรรสร้างร่วมคิดร่วมทำเพื่อลูกหลานของเรา และในค่ำคืนนี้ในงานครบรอบ103 ปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าชาวเขียวเหลืองโรงเรียนอนุบาลลุมพุกวันครู 2503 แห่งนี้ด้วยความรักความผูกพันความสมัครสมานสามัคคีได้นำพาทุกท่านหวนกลับคืนมาที่นี่อีกครั้งขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและขออนุโมทนาบุญและขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ขอให้บุญกุศลนี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงพบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คิดทำการสิ่งใดขอให้สมหวังดังตั้งใจทุกประการ